สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสกนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยต่อนะครับ เกี่ยวเรื่องของมุมมองบูรณาการนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินสหรัฐนะครับ และของโลกใบนี้นะ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าเฟดเนี่ยนะครับไม่เคยถูก audit นะครับหรือตรวจสอบเลยนะนับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับว่าเอาเงินไปใช้ที่ใดบ้าง ปริมาณเท่าใดแล้วก็เมื่อไหร่นะครับ ดูนะครับว่าวิเคราะห์นะครับเศรษฐกิจนะวิเคราะห์ทิศทางดอกเบี้ยเฟดในปี สองพันสิบเก้า นะครับ คือเริ่มแรกเนี่ยมีผู้สนใจนะครับสอบถามผมมาเรื่องของ inverted yield curve หรือ yield inversion นะหมายถึงพันธบัตรเนี่ยมีผลตอบแทนกับหัวหางนะคือพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นนะมีผลตอบแทน สูงกว่านะครับพันธบัตรระยะยาวนะอย่างตอนนี้พันธบัตรสหรัฐ สอง ปี สาม ปีและ ห้า ปีเนี่ยมีผลตอบแทนต่ำกว่านโยบายดอกเบี้ยของเฟดนะที่ สองจุดห้าศูนย์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันสิ่งนี้เนี่ยนะก็มีผู้ถามมานะ หรือมีผู้สนใจสอบถามส่วนตัวมานะนะว่าเฟดเนี่ยนะว่าเขาจะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายใหม่นะฮะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ จะขึ้นอย่างรวดเร็วไหมนะหรือจะไม่ขึ้นนะหรือจะลดนะ คือเอาละนะก่อนที่ผมจะไปตอบคำถามเหล่านี้นะ นะผมจะมาเล่าให้พวกเราฟังก่อนนะเพื่อเป็นพื้นฐานการวิเคราะห์การตัดสินใจของเฟดนะว่าจะไปในลักษณะใดนะทิศทางใดนะครับ พวกเราทราบหรือไม่นะครับว่านับตั้งแต่การก่อตั้งธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมาเนี่ยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า ปีมาแล้วเนี่ยเฟดไม่เคยถูก audit นะครับหรือไม่เคยถูกตรวจสอบเลยนะฮะ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ แปลกนะ เพราะถือหลักที่ว่า Federal Reserve เนี่ยเป็นหน่วยงานอิสระของรัฐนะครับที่ไม่อิงกับการเมืองนะครับหรือการเมืองแทรกแซงไม่ได้นะมีอิสระเสรีภาพอย่างเต็มที่นะในการกำหนด นโยบายทางการเงินนะครับหรือ monetary policy นะครับการขึ้นหรือลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามสภาพสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับอย่างเป็นอิสระนะจากรัฐบาลโอ้ นะอันนี้พวกเราต้องรู้นะว่าเฟดเนี่ยไม่เคยถูก audit มาก่อนนะไม่เคยถูกตรวจสอบมาก่อนนะครับ ผมเคยดูคำให้การของประธานเฟดคนก่อนนายเบนเบอร์นากี้นะครับที่ถูกซักถามจากคณะกรรมาธิการทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับ ว่าเงินนะครับจำนวน สอง ล้านล้านดอลลาร์ที่เฟดพิมพ์ขึ้นมาจากนโยบาย คิว อี หรือ Quantitative Easing นะ นายเบนเบอร์นากี้นะถูกสอบถามนะครับ โดยคณะกรรมาธิการทางด้านเศรษฐกิจ นะครับของสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่า วุฒิสภาก็แล้วแต่นะเขาถามว่าไอ้เงินสองล้านล้านดอลลาร์ที่เฟดพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเอาไปใช้ที่ไหนบ้างนะโอนไปที่ไหนบ้าง คือได้ถูกนะ เอาไปใช้ในกิจกรรมอะไรนะท่านทราบไหมครับว่าคำตอบของนายเบอร์นากี้เนี่ยพูดว่าอะไรนะครับ คำตอบของนายเบอร์นากี้คือไม่สามารถตอบได้นะเพราะว่าเฟดเนี่ยมีอิสระและเสรีภาพที่จะไม่ตอบ เพราะเป็นอิสระจากการเมืองนะครับไม่ขึ้นกับนะครับหรืออิงกับการเมือง ต้องบอกว่าโหสุดยอดนะครับ เป็นคำตอบที่สุดยอดนะครับเวลาไปตอบในคณะกรรมาธิการทางเศรษฐกิจของเอ่อสภานะของสหรัฐนะครับ สุดยอดนะเป็นองค์กรที่ใครๆก็ตรวจสอบไม่ได้นะใหญ่จริงๆนะครับ จนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจเนี่ยเรียกว่าจ่อยเลยนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากฎหมายเขาเขียนไว้แบบนั้นเอาละนะเพราะนั้นพวกเราต้องทราบก่อนว่านะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ ตามจริงนอกจากนายเบอร์นากี้นะครับประธานธนาคารกลางเฟดเนี่ยคนก่อนๆอย่างนายอารันกินสแปนนะครับหรือนางเจเน็ตเยเลนนะครับก็มีการตอบคำถามแก่สาธารณะในการให้ถ้อยคำถ้อยแถลงแก่เหล่าบรรดาคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและหรือวุฒิสภาวุฒิสมาชิกของสหรัฐนะครับก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะก็คือตอบไปคล้ายๆกับที่นายเบอร์นาคีตอบนะ คือตอบว่าอ้างความเป็นเอกสิทธิ์ทางความเป็นอิสระเสรีภาพนะที่มีสิทธิ์จะไม่ตอบคำถามนะเพราะ เป็นอิสระจากการเมืองนะครับนะนี่คือวัฒนธรรมองค์กรของเฟดนะธนาคารกลางสหรัฐ มีอำนาจนะใครแทรกแซงไม่ได้นะครับตรวจสอบไม่ได้นะ audit ไม่ได้นะ มีกฎหมายชื่อว่า Federal Reserve Act นะครับที่ถูกตราขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับที่เฟดเนี่ยได้รับอภิสิทธิ์เช่นที่ว่ามานะคือเป็นอิสระและเสรีภาพอย่างเต็มที่ที่จะไม่ถูกการเมือง ซึ่งในที่นี้อาจหมายความรวมถึงว่าการจะไม่ถูก audit หรือการจะไม่ต้องถูกตรวจสอบจากนักการเมืองและองค์กรรัฐใดๆนะครับ แต่อาจจะสามารถซักถามและสอบถามในบางประเด็นที่ทางประธานเฟดเองมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง นะที่จะไม่ตอบก็ได้นะตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับ so powerful ใช่ไหม เพราะเฟดนี่มีอำนาจนะค่อนข้างมีอำนาจเบ็ดเสร็จทางเศรษฐกิจนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่ากฎหมาย Federal Reserve Act นะครับที่ถูกตราขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เนี่ยในสมัยประธานาธิบดีวิลสันของสหรัฐนะครับว่ามีที่มาอย่างไรนะครับจากใครนะใครเป็นผู้ ร่วมเขียนนะร่วมร่างกฎหมายนี้ขึ้นมานะก็คงต้องร่ายยาวนะย้อนกลับไปที่เกาะ ชื่อว่า Jekyll นะ Jekyll Island นะครับอ่ะมาดูนะครับไปค้นใน วิกิพีเดียนะ Jekyll Island is located off the coast of the U S state of Georgia นะ in uh, Greene County นะครับ It is one of the Sea Island and one of the Golden Isle of Georgia Barrier Island นะครับ นะฮะก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า เกาะเนี้ยนะครับเป็นเกาะที่ ส่วนตัวนะครับเป็นเกาะส่วนตัว นะครับเป็นเกาะที่เป็นที่ประชุมนะของการ จัดทำนะครับ กฎหมาย นะที่ชื่อว่า Federal Reserve Act นะครับนะ นะเกาะนี้นะครับลองไปค้นดูในวิกิพีเดียนะครับ Jekyll Island นะครับ เป็นเกาะที่เป็นเจ้า เป็นส่วนตัวนะอยู่ในมลรัฐจอร์เจียนะครับ นะ มีข้อมูลที่มีนักวิเคราะห์ต่างชาติเขียนหนังสือเอาไว้นะครับชื่อว่า The Creature of the Jekyll Island นะครับสิ่งประหลาด ของเกาะเจกิลนะที่มีการกล่าวถึงผู้แทนกลุ่มนายธนาคารยักษ์ใหญ่สหรัฐอย่าง เจ พี Morgan Citigroup และตระกูลดังอย่าง Rothschild และ Rockefeller นะรวมถึงนายธนาคารและนักการเมืองนะอยู่เบื้องหลังในการประชุมลับโดยใช้ชื่อนิรนามเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนมุมมองในการร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้น กฎหมายของ Federal Reserve Act นะครับตราขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะมีที่มาที่ไปนะ จากเกาะชื่อว่า Jekyll นะครับ Jekyll Island นะครับ จนเป็นที่มาของการผ่านนะกฎหมายธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve Act ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่ให้องค์กรแห่งนี้นะครับสามารถพิมพ์เงินกระดาษออกมาใช้ได้ในนามของรัฐบาลสหรัฐ ใครสนใจเรื่องกำเนิดเฟดนะครับสามารถดูได้ที่ลิงก์นะคำบรรยายใต้คลิปนี้ได้นะครับนะผมทำลิงก์ไว้นะใต้คลิปนี้นะลองไปดูนะครับ หรือ search ไปใน YouTube ก็ได้นะชื่อว่า The Creature of Jekyll Island นะครับผู้เขียนหนังสือชื่อว่านาย G. Edward Griffin นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะใครชอบ พวกหนังสือแนวสืบสวนนะ <laughs> พวกไอ สารคดีนะแนวพวกสืบสวนติดตามนะก็แนะนำดูนะก็ได้ความรู้ดีนะครับผมว่าเออมันแปลกดีนะ ดังนั้นสรุปว่าเฟดเนี่ยไม่เคยถูก audit หรือตรวจสอบนะฮะหรือถูกตรวจสอบเลยในกิจกรรมทางการเงินต่างๆนับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ตลอดเวลา หนึ่งร้อยห้า ปีนะสุดยอดเลยนะครับองค์กรอิสระจริงๆแต่ภายหลังปี สองพันแปด นะครับที่เกิด Great Recession นะครับมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาบางคนนะให้ audit เฟด ให้ตรวจสอบเฟดนะ ถึงกิจกรรมทางการเงินต่างๆนะจนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า Great Recession สองพันแปด นั่นแหละครับแต่ audit ทำไม่ได้นะครับเพราะเขามีกฎหมายมีเอกสิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับ จึงมีการทำร่างกฎหมายนะที่มีชื่อว่า Federal Reserve Transparency Act ขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า นะครับมีทั้งฉบับของวุฒิสภา ฉบับของสภาผู้แทนราษฎรและต้นฉบับที่ร่างโดยอดีตสมาชิกสภาคองเกรสนายลอนพอลนะรวมแล้วมีสามฉบับนะ ทั้งสามฉบับเนี่ยผ่านสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับแต่ไม่ผ่านวุฒิสภาของสหรัฐนะครับจึงยัง ไม่มีการใช้กฎหมายนี้และก็ยังไม่สามารถที่จะ audit หรือตรวจสอบเฟดได้เลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะนะเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับว่าเป็นที่มาที่ไปของพื้นฐาน ขององค์กรที่ชื่อว่า Federal Reserve นะครับหรือ Fed นะฮะเรียกย่อว่า Fed นั่นเอง ก็นับเป็นเรื่องแปลกนะครับที่ Fed ไม่เคยถูก audit หรือถูกตรวจสอบมาก่อนเลยในกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการเงินนะทำให้น่าคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นความลึกลับสิ่งปกปิดซ่อนเร้นที่ไม่สามารถเปิดเผยได้มีความไม่โปร่งใสในการทำงานหรือไม่นะครับ เฟดมีเอกสิทธิ์มากเกินไปหรือไม่นะรวมถึงอาจสามารถเป็นช่องว่างในการทุจริตคอร์รัปชันได้สำหรับใครบางคนหรือกลุ่มคน บุคคลบางกลุ่มนะที่น่าสงสัยในการชักใยเบื้องหลังระบบเศรษฐกิจและการเงินโลกผ่านทางเฟดในนามชื่อว่า Deep State รัฐในส่วนลึกนะ หรือที่สื่อทางเลือกนะ Alternative Media ตั้งไว้ให้สมญานามไว้นั่นเองนะครับเอาละฮะเราพอเข้าใจในพื้นฐานของเฟดนะในระดับ ที่พอจะทำความเข้าใจได้ถึงอำนาจที่เหลือล้นทางเศรษฐกิจและทางการเงินสหรัฐนะครับและโลกนะใบนี้นะอำนาจและกิจกรรมที่ปกปิดซ่อนเร้นอำพรางตรวจสอบไม่ได้มีเอกสิทธิ์คุ้มครองล้นเหลือเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเฟดจะทำสิ่งใดนะครับต้องการทำเรื่องอะไรนะข้อมูลอะไร เพื่อนำเสนอแก่สาธารณชนให้รับทราบนะตามความต้องการของตนเท่านั้นดังนั้นนะนั่นคือเขาต้องการจะสื่อสารจะต้องการให้สาธารณชนรับทราบอะไรแค่ไหนเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งนั่นอาจมองว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือการสร้างภาพทางเศรษฐกิจและการเงินแบบหนึ่งตามที่สื่อทางเลือก Alternative Media โจมตีกล่าวหาก็อาจเป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่ามันไม่ถูกตรวจสอบนะเฟดนี่นะเป็นมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะไม่ต้องถูกตรวจสอบนะ ก็เป็นที่สงสัยนะเป็นที่นึกคิดไปต่างๆนานานะครับมันจะมีการทุจริตคอร์รัปชันรวมกลุ่มรวมก๊วนกันนะเบื้องหลังชักใยในเฟดหรือไม่นะ ก็เรียกว่าถูกโจมตีนะ เพราะความที่เฟดไม่เคยถูก audit ตรวจสอบเลยนะอย่างอย่างโปร่งใสนะดังนั้นข้อมูลทางตัวเลขสถิติทางเศรษฐกิจและทางการเงินสหรัฐเนี่ยมันจึงไม่ผ่านการตรวจสอบถึงที่มาที่ไปอย่างโปร่งใสนั่นเองนะครับนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านจึงเชื่อว่าข้อมูลสถิติเหล่านี้ทั้งหมดนะหรือบางส่วนมีการแต่งเติมให้ดีเกินจริงนะและมีนักวิเคราะห์ต่างชาติบางท่านได้ทำการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลเองนะครับพบว่าไม่ตรงกับของเฟด คือข้อมูลมันมีตัวเลขคลาดเคลื่อนนะไม่ตรงกับของเฟดสะท้อนเศรษฐกิจสหรัฐนั้นย่ำแย่กว่าตัวเลขสถิติของเฟดมากนะตามที่ผมเคยนำเสนอมาในคลิปวิดีโอเก่าๆที่ได้ถอดบทความจากนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับลองย้อนนะค้นมาดูซ้ำกันอีกรอบนะ ที่พูดถึงว่า shadow stat นะหมายถึงว่าไอ้ ไอ้ข้อมูลทางสถิตินะเดี๋ยวผมลองไปหาลิงก์มานะในคลิปต่อไปนะฮะผมจะมาให้ดูนะในคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะหรือตอนนี้ถ้าท่านสนใจก็ลองค้นเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมเลยนะครับคราวนี้มามองผ่านมุมมองบูรณาการที่มีความยืดหยุ่นรอบด้านกันนะผมมองว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่ทั้งขึ้นและไม่ขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปี สองพันสิบเก้า นะครับ รวมถึงนะ อาจจะกลับลำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลดดอกเบี้ยนโยบายลงด้วยซ้ำนะครับแต่มันต้องตั้งอยู่บนสมมติฐานนะ อยู่บนข้อสันนิษฐานนะซึ่งแน่นอนว่าสมมติฐานที่แตกต่างกันนะครับผลที่ออกมาย่อมแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลพื้นฐานของเฟดตามที่ผมเกริ่นเล่ามาในเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าเฟดเนี่ยไม่โง่นะ เฟดนี่ไม่โง่นะเฟดเนี่ยไม่ทำอะไรผิดพลาดแบบพลั้งเผลอนะเลินเล่ออย่างแน่นอนนะอย่างทำค้อนหล่นใส่เท้าหรือกาแฟลดใส่เสื้ออย่างนี้เป็นต้นนะแต่เฟดเนี่ยทำอะไรแบบมีจุดประสงค์และมีเป้าหมายแฝง อาจจะเป็นเป้าหมายชัดเจนหรือเป้าหมายแฝงก็แล้วแต่อย่างแน่นอนนะครับ แต่การออกพูดแถลงการของประธานเฟดก็ดีและหรือการชี้แจงแก่สาธารณชนจากเหล่าบรรดากรรมการเฟดอย่างประธานเฟดประจำนิวยอร์กที่ผ่านมาก็ดีนะครับหรือการประชุมโต๊ะกลมของนายเจอโรมพาวเวลร่วมกับอดีตประธานเฟดอย่างนายเบอร์นากี้และนางเยเลนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ดีนะเป็นต้นนะ มันมีจุดประสงค์ นะครับ แต่เบื้องหลังเบื้องลึกของเป้าหมายนั้นไม่ได้เปิดเผยจริงนะผมว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นะแต่เขาต้องการสื่อเฉพาะส่วนไหนที่ต้องการให้ปรากฏแก่สาธารณะเท่านั้นนะครับเอาละหากพิจารณานะผมจะแบ่งออกเป็นสมมุติฐานสี่จุดประสงค์นั่นคือนะครับหนึ่ง สมมติฐานข้อแรกนะครับ ข้อมูลสถิติเฟดแม่นยำนะและเฟดมีความตั้งใจจริงในการทำประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวสหรัฐเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐอย่างถูกต้องเต็มที่นะครับนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะตามที่นายเจอโรมพาวเวลพูดเนี่ยนะเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอย่างแน่นอนอีก สองถึงสาม ครั้งเป็นอย่างน้อยจนกว่าจะถึง neutral rate นะครับหรืออัตราเป็นกลางราวประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำการลดขนาดบัญชีงบดุลหรือ balance sheet ของตนเองนะลงด้วยนะครับอย่างสม่ำเสมอจนเข้าสู่ภาวะปกตินะนี่คือสมมติฐานที่หนึ่ง เฟดดีนะเฟดมีข้อมูลทุกอย่างนี่ดีหมดนะตั้งใจจริงนะครับ สมมติฐานที่สองนะครับข้อมูลสถิติเฟดแม่นยำนะ และเฟดเนี่ยมี hidden agenda นะวาระแอบแฝงในการอ้างทำประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวสหรัฐเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐอย่างถูกต้องเต็มที่นะครับนะนี่สมมติฐานที่สองนะครับมองเฟดในแง่ไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเฟดอาจจะคงดอกเบี้ยนโยบายและหรือชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับดึงเวลาการขึ้นดอกเบี้ยออกไปในปีนี้นะครับ อาจจะเหลือเพียงสองครั้งหรือน้อยกว่านะและทำการลดขนาดบัญชีงบดุล balance sheet ของตนเองแบบ flexible ยืดหยุ่นนะตามที่คุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่คุยโต๊ะกลมนะ ก็คงมีข้ออ้างนะครับตามแต่จะอ้างเพื่อวาระแฝงนั้นนะอันนี้คือมองในแง่ไม่ค่อยดีหน่อยนะ หมายถึงว่าเฟดอาจจะใช้วิธีนะมีวาระซ่อนเร้นแอบแฝงบางอย่างแล้วตอบไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีการดึงนะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตามที่พูดไว้นะครับ หรือสมมุติฐานที่สามนะครับข้อมูลสถิติเฟดยังไม่แม่นยำนะครับแต่งขึ้นนะและเฟดเนี่ยมีความตั้งใจจริงในการทำประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวสหรัฐเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐอย่างถูกต้องเต็มที่นะ สมมติฐานที่สามเนี่ยมาดูขัดแย้งกันเองนะแบบนี้คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะการสร้างข้อมูลหรือแต่งข้อมูลทางเศรษฐกิจและการเงินที่ไม่เป็นจริงเนี่ยบิดเบือนมันก็แสดงเจตนาหรือจุดมุ่งหมายที่ไม่ดีต่อการทำประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวสหรัฐเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐอย่างถูกต้องเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมมันขัดแย้งมันสมมติฐานนี้ผมก็จะตีตกไปนะครับ มาดูสมมติฐานที่สี่นะครับข้อมูลสถิติเฟดไม่แม่นยำแต่งขึ้น และเฟดมี hidden agenda นะครับหรือวาระแอบแฝงในการอ้างทำประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวสหรัฐเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐอย่างถูกต้องเต็มที่นะครับ ถ้าเป็นแบบที่สี่นี่แบบแย่นะแบบแย่มากนะคือทุกอย่างบิดเบือนหมดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เฟดจะคงหรือจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายคงตอบได้ยากนะเพราะเขามีจุดประสงค์หรือวาระแอบแฝงมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาของเกมและโอกาสที่จะเข้าทางจุดประสงค์หรือวาระแฝงเร้นนั้น รวมทั้งการทำการลดขนาดบัญชีงบดุล balance sheet ของตนลงด้วยมันต้องสอดคล้องตามจังหวะของเกมนะจุดประสงค์หรือวาระแฝงเร้นนั้นนะครับซึ่งเราไม่ทราบช่วงจังหวะเวลาไหนที่เขาต้องการให้เป็นแบบใดนะ คือมันคิดได้สองแบบนะถ้าเขาจะตั้งใจล่มระบบให้ล้มเขาก็จะโหมขึ้นดอกเบี้ยนโยบายและลดขนาด balance sheet อย่างต่อเนื่องด้วยข้ออ้างตัวเลขทางสถิติของเศรษฐกิจและการเงินที่สวยหรูเกินจริง นะนี่คือเขาจงใจนะถ้าเกิดเขาเล่นเกม เขาก็จะเร่งเกมนะครับก็จะมีข้ออ้างตามแต่จะอ้างเพื่อสอดคล้องตามจังหวะเกมนะจุดประสงค์วาระแฝงเร้นนั้นนะครับ นี่คือจังหวะที่เร่งเครื่องนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะไม่ฟังนะเพื่อจะล่มเศรษฐกิจ แต่ในอีกทางหนึ่งนะครับหากเฟดเขายังอยากเลี้ยงให้โตอยู่นะเขาประคองสถานการณ์อยู่ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะล่มเพื่อล้ม ยังไม่ได้จังหวะนะจะจะโค่นนะพูดง่ายๆยังไม่ได้จังหวะจะโค่นที่จะโค่นล้มนะครับเขาก็จะดึงนะลังหรือชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายรวมถึงการปรับลดขนาด balance sheet ออกไปอีกสักระยะเวลาหนึ่ง ขึ้นกับจังหวะและโอกาสในทางเกมของเขาที่จะไม่ให้เพลี่ยงพล้ำและเกิดความได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะครับ นะเพราะปลาส่วนใหญ่มันติดเบ็ดนะติดกับดักคือหนี้สินกันไปมากแล้วในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยนโยบายดอกเบี้ยต่ำเป็นศูนย์นะครับ เซิร์ฟนะ Zero Interest Rate Policy เขารู้ดีนะครับ แต่เขาจะเลือกผ่อนหรือดึงคันเบ็ดนะเขาจะทอดแหนิ่งต่อไปหรือดึงเอาแหขึ้นมาเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับ เขายังพอมีเวลานะปลาที่ติดเบ็ดติดแหยังไงช่วงนี้ก็หนีรอดได้ยากครับ ในระยะเวลาอันสั้น หนึ่งถึงสอง ปีนี้ อำนาจขึ้นกับเขานะเกมของเขานะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะอันนี้เป็นเคสที่แย่หน่อย เพราะเนื่องจากว่าอะไรครับนะนี่คือข้อสรุปทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับผ่านมุมมองบูรณาการของผมที่มีความยืดหยุ่นในข้อสมมติฐาน สี่ แบบนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะทั้งขึ้นและคงอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันสิบเก้า รวมถึง New คิว อี นะครับหรือ คิว อี โฟร์ นะฮะและลดดอกเบี้ยลงอีกรอบใหม่ก็อาจเป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะความไม่โปร่งใสในเฟดเนี่ยที่ไม่สามารถ audit ไม่สามารถตรวจสอบได้จากสาธารณะมากว่า หนึ่งร้อยห้า ปีนะ นั่นคือสิ่งที่ผมมองอยู่นะที่ที่มองว่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าความที่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้นะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเฟดเป็นกลางจริงๆ ไม่มีอำนาจภายนอกหรือการเมืองใดๆในเบื้องหลังเบื้องลึกชักใยแทรกแซงอยู่สำหรับในโลกใบนี้ของบรรดาเหล่าปุถุชนที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสตัณหานะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากและแปลกประหลาดนะที่เฟดจะปราศจากการแทรกแซงจากบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดๆนะตามที่อ้าง นะนี่คือสิ่งที่ผมมอง ก็ไม่รู้ว่ามองโลก แบบ หวาดระแวงหรอนะหรืออาจจะระแวดระวังนะแล้วแต่เราตีความนะครับ ดังนั้นการเกิด inverted yield curve หรือ yield inversion นะครับที่ทางเฟดและ Wall Street ยืนยันบ่อยครั้งว่าไม่น่ากังวลนะไม่น่าห่วงหรอกว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือ economic recession ตามที่นี่มีนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านนำข้อมูลทางตัวเลขกราฟและสถิติมาเล่าสู่กันฟังนะว่าในอดีตเมื่อเริ่มเกิด flattening yield curve และ yield inversion มันเป็นเรื่องสัญญาณล่วงหน้านะเตือนว่า economic recession กำลังมานะครับ และมันก็เคยแม่นเสียด้วยนะครับโอกาสเกิด สิบเอ็ด ใน สิบสาม ครั้งทีเดียวนะนี่คือสิ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ย้อนดูคลิปเก่าๆนะ แล้วการที่เราไม่สามารถทราบนะหรือตรวจสอบกิจกรรมทางการเงินของเฟดได้เลย ที่ได้มีความร่วมมือกับสถาบันและ ที่ได้มีความร่วมมือกับธนาคารและสถาบันการเงินอื่นๆ มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยเกี่ยวกับตลาดทุนทั้งมวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับ ตลาดพันธบัตร ตลาดอนุพันธ์ในโลกใบนี้ ที่อาจมีการแทรกแซงตกแต่งจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ทั่วโลกร่วมมือกันหรือไม่นะ Absolute power corrupt absolutely นะครับอำนาจแบบเบ็ดเสร็จจะทุจริตคอร์รัปชันอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบนะ คลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจก็สมัครกดติดตามนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองนะ มีบางคนถามผม ผมก็บอกว่ามันเกิดขึ้นได้หมดแหละนะฮะที่ที่เรารู้เนี่ยมันเห็นที่ฉากหน้าไงเราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไง เราก็ไม่รู้โครงสร้างของเฟดเนี่ยนะครับ จะมีความโปร่งใสเพียงใดนะครับเพราะว่าไม่เคยถูกตรวจสอบไม่เคย audit มาเลยเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งร้อยห้าปีนะครับแล้วกฎหมาย เรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใสก็ยังไม่ผ่าน ในสภาของสหรัฐด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ ผมให้มุมมองไว้แล้วกันนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นใครเนี่ยที่เป็นบุคคลที่ไม่ประมาทนะครับใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตเนี่ยผมก็แนะนำว่าตอนนี้นะปกป้องตัวเองซะนะครับถ้าไม่มีหนี้สินก็อย่าไปสร้างนะใครที่มีหนี้สินอยู่ก็พยายามเคลียร์นะพยายามลดมันนะครับก่อนที่เหตุการณ์อะไรที่มันแย่ๆไปกว่านี้นะจะเกิดขึ้นนะไม่เกิดก็ดีนะครับนะแต่เกิดเราก็ถือว่าได้ผลกระทบลดน้อยนะไปตามหนี้สินนะใครมีหนี้สินเยอะก็กระทบเยอะนะใครมีหนี้สินน้อยก็กระทบน้อยนะครับ ป้องกันตัวไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาเล่าสู่กันฟังนะมาแลกเปลี่ยนแม้ใครสนใจนะคลิปเรื่องของ The Creature นะครับ of Jekyll Island นะครับการกำเนิดของเฟดนะครับก็ดูนะใน ในคลิปนะฮะในลิงก์นะในใต้คลิปนี้นะครับที่คำบรรยายนะครับเราก็ได้ดู สารคดีนะนักวิเคราะห์ต่างชาตินะดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคนะก็ใครชอบนะครับอย่าลืมนะ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะสนใจสมัครติดตามนะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะที่ส่งมานะครับ บางอย่างถ้าตอบได้นะผมก็จะตอบนะแต่แต่ผมบอกไม่ฟันธงหรอกว่าผมเองก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมก็ได้ฟังมาจากนักวิเคราะห์ต่างชาติดูมาจากสารคดีนะใครส่งมาให้ผมก็ฟังนะหลังจากนั้นผมก็ใช้มุมมองบูรณาการผมมองถึงความเป็นไปได้นะครับความเป็นเหตุเป็นผลนะครับว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้นะมันก็มีโอกาสเกิดนะครับ แต่ว่าอย่างทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะถ้าเรามองโลกแบบ นักเรียนนักศึกษาแบบเด็กๆนะเราก็คงมองไม่เห็นภัยอันตรายนะครับแต่ถ้าเราเติบโตมาเป็นเป็นผู้ใหญ่นะที่เลยวัยสามสิบ สี่สิบอาจจะห้าสิบแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นภัยอันตรายโดยเฉพาะจากกิเลสตัณหามนุษย์นะครับนะความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับความโลภโกรธหลงเนี่ยมันน่ากลัวมันอันตรายนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับที่ทำให้โลกเราวุ่นวายปั่นป่วนนะครับเพราะนั้นก็ ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะใช้ปัญญานะครับ นะก็วันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลานะนะเราก็ ขอตัวไปก่อนดีกว่านะครับเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปก่อนนะครับโชคดีสวัสดีครับ